HMS สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวกล้อง Mio R แปด ห้า ศูนย์ ดี นะครับผมเป็นกล้องกระจกมองหลังนะครับ มาพร้อมกันกับกล้องบันทึกด้านหลังนะครับ สังเกตได้ว่าเราจะใช้ทัชสกรีนในการปรับมุมกล้องได้เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบกล้องด้านหน้าอย่างเดียวนะครับ ใช้แทนเป็นกระจกมองหลังได้เลยนะครับ อันนี้สังเกตได้ว่าก็จะเป็นกล้องบันทึกด้านหลังนะครับผม ตัวนี้ก็ สามารถเชื่อมต่อแอปพลิเคชันได้นะครับ ดูผ่านตัวกล้องเลยก็ได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นดูไฟล์วิดีโอย้อนหลังของกล้องทั้งหมดเลยนะครับ ก็ใช้งานค่อนข้างง่ายเป็นทัชสกรีนแล้วก็เป็นเมนูภาษาไทยด้วยนะครับ คันนี้ติดตั้งใน BMW เจ็ดสองศูนย์ ดี
เจ็ดหกศูนย์
คันนี้ติดตั้งใน BMW เจ็ดหกศูนย์ นะครับผม เป็นตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับ ก็ ก็ใช้แทนแบบกระจกมองหลัง กดปิดเปิดได้ในกรณีที่แบบ แสงรบกวนสายตานะครับ ก็การใช้งานก็ค่อนข้างง่ายค่อนข้างง่ายเลยนะครับ จะเป็นมุมกล้องด้านหลัง สามารถปรับมุมมองได้ตามใจชอบเลยนะครับ มีให้เลือก ทั้งหมดเป็น ห้า รูปแบบ นะครับ หน้าหลัง หลังอย่างเดียวแบ่งหน้าจอก็ได้ อยู่ที่ตามสะดวกเลยนะครับ เวลาเราจะเชื่อมต่อแอปพลิเคชันนะครับ เราก็เข้าไปที่เมนูหลักตัวนี้นะครับ ทำการกดเชื่อมต่อแอป สังเกตได้ว่าตัวกล้องจะปล่อย Wi-Fi ออกมา แล้วก็ทำการเชื่อมต่อ Wi-Fi กับตัวกล้องนะครับ แล้วก็เปิดแอป MyView Pro เพื่อทำการเชื่อมต่อกล้อง เพื่อดาวน์โหลดคลิปวิดีโอของกล้องทั้งหมดได้เลยนะครับ โอเค เราไม่ได้ใช้งานแล้วก็กดย้อนกลับไป ก็เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ อาร์ แปด ห้า ศูนย์ ดี นะครับผม ขอบคุณครับสำหรับกล้องบันทึกด้านหลังนะครับผมลูกค้าต้องการให้ติด ภายในห้องโดยสารนะครับ เพราะว่าคันนี้มีกล้องถอยอยู่แล้วนะครับ ต้องการ แค่บันทึกเป็นกล้องบันทึกด้านหลังอย่างเดียวเลยนะครับ ก็สำหรับกล้องตัวนี้นะครับ สามารถเอาไปติดนอกรถตรงกระโปรงด้านหลังได้ เพื่อใช้แทนเป็นแบบ กล้องถอยจอดได้นะครับ ก็เรียบร้อยครับ ขอบคุณครับ